สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักส่งคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณนะคะ Super Thanks ใต้คลิปข้างล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือนะคะคุณจะกดสมัครสมาชิกนะคะ จะมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาทนะคะ สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่า เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันรู้ว่าช่วงนี้เธอพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุข เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมีความก้าวหน้า และในความพยายามเนี้ยเธอเริ่มมาจากความผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่มันทุกข์ใจ ที่มันผิดหวัง ที่มันเสียใจ ที่เคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี ประสบการณ์ต่างๆที่ไม่ดีในชีวิต แล้วเธอก็ลุกขึ้นมา เดินหน้ากับชีวิตตัวเองใหม่ ไม่ว่าจะเคยทุกข์เรื่องราวใดๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กับชีวิต ทุกข์กับเรื่องความรัก เธอก็ปล่อยวางแล้วก็ก้าวต่อไป คือเดินหนีจากสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจนั้น เพราะว่าเธอได้บทเรียนว่าความจริงใจมันใช้ไม่ได้กับทุกคน ไม่ใช่ว่าให้ความจริงใจไปแล้วจะได้รับความจริงใจกลับ เธอได้เรียนรู้เรื่องราวนั้น ทำให้เธอเนี่ยเติบโตขึ้น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้น รวมถึงใจเย็นขึ้น เธอเป็นคนที่มีเหตุผลนะ จิตใจเธอดี แต่เธอรู้แล้วว่าการใจดีกับทุกคนไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น ต้องใจดีให้ถูกคน ให้อภัยให้ถูกคน ช่วยเหลือให้ถูกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตหรือเรื่องความรัก ทีเนี้ยฉันก็รู้แล้วว่าเธอผ่านมรสุมต่างๆมา ใจฉันเนี่ยก็เลยอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ ปลอบโยนดูแลจิตใจเธอ แต่ว่าจะไม่รีบเกินไป จะให้เธอมีเวลาได้คิด ให้เธอมีเวลาได้ทบทวน เพราะฉันรู้ว่าการที่เธอจะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสิ่งที่เธอเจอเนี่ยมันก็สาหัสสากรรจ์เหมือนกัน รวมถึงถ้าฉันเคยทำเรื่องราวที่ผิดพลาดกับเธอในอดีต การที่จะให้เธอให้อภัยมันก็ต้องใช้เวลา ต้องผ่านบทพิสูจน์เยอะ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะใช้ความรัก เอาชนะใจเธอ ใช้ความรักเยียวยาหัวใจเธอ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำได้ รู้ว่าเธออาจจะอยู่ในหมวดของการปิดใจ ไม่พร้อมเปิดใจ แล้วก็อยู่คนเดียวได้ แต่ไม่เป็นไร ฉันก็จะค่อยๆเติมความรักเธออยู่ห่างๆเนี่ยแหละ เผื่อวันหนึ่งเธอจะเปลี่ยนใจ เผื่อวันหนึ่งเธอจะเปิดใจ แล้วลองรักดูอีกสักครั้งหนึ่ง ฉันจะไม่ย่อท้อ เพราะว่าฉันคิดว่าฉันเข้าใจเธอ นี่คือสิ่งที่เขานะคะ ฝากมาบอกคุณเนาะ เอ่อ ราศีนะคะ พฤษภเด่นออกมาเลย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เอ่อ แล้วก็มี ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอาวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันจันทร์ วันพุธนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวัง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี วันที่ปังของเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย